เอาทอขึ้นมานี่ ด้วยมือขวา ส่วนที่เหลือ จับแล้วก็ทอขึ้นมาอีกเอามันเป็นจะเป็นทรงทรงอย่างนี้นี่
จับจับทางกลางเนี่ย
จับจับกลางกลางจับกลางกลาง
วันนี้เขาจับ นิดเดียวนะครับเขาใส่ข้อศอกด้านขวาครับ
จับ จับนิดเดียว
มึงมึงทำอะไรเนี่ย
ดูเขาหว่านแหดูเขาสอนหว่านแหเขาบอกว่าจับ จับนิดเดียวนิดเดียวใส่ข้อศอกด้านขวา โอ้โหเฮียเป็นชุดเลยอะชุดลาตีกูเลยเฮียเอา
<laughs> สวยเลย
ตามตามเขาก่อนอ่ะ อ่ะ
นี่ครับ
ใส่ข้อศอกด้านขวาอย่างนี้เหรอ
ส่วนที่เหลือเขาก็แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเอาเราแบ่งครึ่งเอามา
ต้องเกาะอย่างนี้
อ่ะแบแบแบอย่างงี้นะแบอย่างงี้นะ
ติดแห
มันจะติดแหเขาบอก
เขาก็จับ
อ่ะโอเค
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งอ๋อมันยาวขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้
การเวียงนี่เวียงในแขนซ้ายครับ
การเวียง
ขวานี่เดี๋ยวมันสิไหลไปเองครับ
เวียงด้วยแขนซ้ายถ้าเวียงด้วย
เวียงขึ้น
อ๋อพี่สอนผมทีละขั้นตอนเลยอ่ะ อันนี้จอมัน พูดอย่างงี้
ไม่เลยมาครึ่งนี้พอ เออ
นี่
ครับ
อ่าแล้วก็
จับรวมนี้เลย
รวบอีกใช่ไหมครับ ประมาณนี้เอาสมมติเราได้ประมาณนี้แล้ว
ไอ้แล้วแต่พี่ถนัดพี่มันพี่ก็แบ่งเป็นสามส่วน พี่ก็แบ่งเป็นสามส่วน อันนี้พี่ก็เอาขึ้นศอก แหกขึ้นศอก ตามนี้ นี่นะพี่
อ๋อแค่นี้นะ
แล้วก็แบ่งอีกส่วน พี่ก็เอามือกอดตาม
นี่แล้วนี่
ตามใช่พี่พี่ก็
ระว่างไปลองเลย เฮ้ยสะพานไม้กระดูก โหจะหักไหมวะ
เฮ้ย
มาตรงนี้ก็ได้
ถ้าถ้ากูลงเนี่ยดีดเลยนะ
เราลอง งั้นกูไปฝั่งนู้นก็ได้ มา จัดเลยแหละกูร้อนวิชาเนาะ พร้อมหรือยัง
พร้อม
ต้องขึ้นสูงๆเนาะ ดูมาหนึ่ง หนึ่งสอง เฮ้ย โอ้ สุดยอดว่ะแล้วใครจะไปเอาแห่วะ
ไม่กลางเลย
แล้วแห่อยู่ตรงนู้นด้วยไอ้ใครจะไปเอาแห่วะ
มึง เอาให้มึงเอาไปเอาคนหวาน
มันต้องจับจอมไว้ด่าถ้าไม่จับจอมแม่งแห่หาย
หายไปแล้ว
เออ
เนี่ยหายไปแล้ว
ถ้าเราเราไม่อยากเปียกไงแต่นี้เราก็ต้องเปียกแล้ว
มันก็ต้องเปียกเลย
ใช่ไม่งั้นเราไม่ได้ปลากินแน่ เราต้องจับจอมไว้นะรอบหน้าเราจับจอม
จอมคือใครวะ
จอม
โอ้โห มุกสุ่มเสี่ยง
ฮะ นี่เนี่ยดูว่าจะได้ปลาไหมเราเจอจอมแล้ว มาดูดูเลย เงียบกริบเอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เราต้องจับจอมไว้ มาเดี๋ยวผมจะสอนแห่ <laughs> วานอีกรอบหนึ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นได้ปลาดู นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยหว่านแหหว่านแหครั้งแรกได้ปลา กูไม่อดแล้วขอบคุณมากนะ
ตัวยังน้อยอยู่เลยเว้ย
ปล่อยเนาะ สงสารมันเนาะ
อืม
แต่ได้ ถือว่าโอเค
ซ้อมอันนี้ซ้อมนี่ซ้อม
ผ่านว่ะ เออ
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปหว่านกลางบ่อแล้ว
เดี๋ยวกูเอามาปล่อยก่อนไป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  ปล่อย
ไปเลย
ไปดูไปเออ ไอ้เชี่ย สวัสดีพวกเรา for success success แปลว่าสู่ความสำเร็จวันนี้จะมาหาปลาเอาไปกินกันเออใช่ไหมเพื่อน
ใช่
โดยการหว่านแห อืม
แล้วหว่านเป็นไหม
หว่าน หว่านไม่เป็นกูไม่เคยหว่านเลยไม่มีใครเคยหว่านแต่จะลองเนี่ยครั้งนี้แหละครั้งแรกซึ่งเราจะดูจาก YouTube ด้วยแล้วก็มันมีคนมานี่เราก็ถามเขา
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ถามเขาไปแล้ว
เนาะ ถามเขาไปแล้วอืมมามีผู้ช่วยเรามาสองคนเอามาเป็นภาระจริงๆทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะเพื่อนผม เออ มาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับผม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เอ๊ะ
ชื่ออะไรครับ
เซมเบ้ครับ
เออ นี่แหละถ้าคือพวกพวกนี้ก็เขาฝากความหวังไว้ที่เราอะหาปลาถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ได้กินโอเคไหมช่วยพวกผมด้วยเป็นกำลังใจให้พวกผมไปเริ่ม วันนี้เราจะมาเรียนหลักสูตรการหว่านแหเบื้องต้น
โอ้ my god <laughs>
อ่าอ่าถ้าเราหว่านไม่เป็นมาเรียนกับครู
yeah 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 yeah
ครูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มามาขั้นแรกนะขั้นแรกเลยอ่ะจอมเขาเรียกจอม
อ๋อ
ยืดตรง อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็ประมาณนี้ นี่นะโอเคไหม แล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บแบ่งสามส่วนหนึ่งสองสามอ่าโอเคแล้วเราก็จับตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้พาดพาดพาดตรงไหล่เราเอ๊ะพาดตรงศอกเรานี่แค่นี้พอ
อ่า
นี่พาดมาโอเคแล้วเราก็จะได้อีกสองส่วนเรามีส่วนนี้ กับส่วนตรงนี้ นี่ นี่แค่นี้เด้เราหว่านให้ดูนะเดี๋ยวครูจะสอนให้ดูก่อนมา มาไปหว่าน
ทำเหมือนเซียนนะเฮียเพิ่งไปถามเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อพี่สอนผมทีละขั้นตอนเลยเหรอ่ะ มาดูนะนักเรียนพี่ มาดูเราต้องหว่านสูงสูงหว่านไกลๆนะดูนะนักเรียน ชึบไปก่อนนะ ชึบนะอ่าหนึ่งสอง โอ้โห
ไม่ได้เฮียอะไรเลย
เดี๋ยวครูลืมจับจอม ครูถ้าเราลืมจับจอมเราต้องไปเอา ต้องลงน้ำไปเอาถ้าเราจับจอมเราไม่ต้องลง
อ๋อ
อ่าดูว่าจะได้ปลาไหมนะ
แล้วมันมีปลาไหมเนี่ย
คุณครูว่านผิด คุณครู ได้ปลาไหมวะเฮ้ยคุณครูว่าคุณครูได้ปลานี่ไง เป็นไงถึงคุณครูว่านผิดแต่คุณครูก็ได้ปลานะ นี่ไง นี่ดูไหมนักเรียนพีเออนี่
นี่
อ่าโอเคถ้าวันนี้นักเรียนพีหาปลาไม่ได้ นักเรียนพีก็ไม่ได้กินข้าวโอเคเปล่า นี่คุณครูหาปลาได้ละ
ชิบหายแล้วกู
มามา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน ขอโทษนะครูมือใหม่เพิ่งเรียนจบสิบห้านาทีที่แล้วเหมือนกันปลาตัวนี้มันตัวเล็กไป
แล้วกูจะแกะออกยังไงครับ
เราปล่อยอ่า
เอา ไม่เอาไป เราก็ได้กิน
ตัวตัวตัว เออเดี๋ยวค่อย
อันนี้อันนี้คือการสอนไง
อาจารย์สอนก่อนอ่าถ้านักเรียนพีจะหาเอง
การสอน
เออ
นักเรียนพีจะกินนักเรียนพีก็ต้องหว่านเองนะ
แล้วไม่มีเชือกเหรอ
ถ้าทำไมเราไม่ซื้อกินวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้นะคุณครูไอ้นักเรียนทันเราต้องมาฝึกการ หาปลาถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่มี
มันไม่ภูมิใจอะ
ใช่มันไม่มีเงินไม่มีอะไรเราจะทำกันยังไงล่ะ
มีเดี๋ยวให้ยืม
อ๋อ
เดี๋ยวให้ยืมมีอยู่
<laughs> เดี๋ยวยืม
โหนักเรียนทัน นักเรียนทันใช้เงินแก้ปัญหานะเนี่ยนักเรียนทันเนี่ยไม่ได้นะเราต้องลองกันเองอ่ะนักเรียนพีไปขี้ดูครูขี้ไม่เป็นครูลืม
อ้าว ชิบหายแล้วแล้ว
เมื่อเมื่อเช้าขี้มายัง
แปว
เนี่ยผมมันมันต้องมีเชือกตรงผม
เดี๋ยวนะ ใช่เขาเรียกว่าจอมนะนักเรียนพี
เออจอม
จอม
จอมจอมอะไร
จอม จอมแก่นเอ้าไหนวะ
งานเข้าขี้ยาก
ชิบหายแล้ว ได้ฉ่าเดียวกู
อ่านั่นแหละนักเรียนพีต้องให้ครูสอนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวครูมาสอนอีกหนึ่งรอบนี่
อ๋อต้องหนึ่ง
สอง
สอง
สาม แล้วก็ดึงขึ้นเออแล้วก็เอาแบ่งสามส่วนนะนักเรียนพี
เอาพาดไปไหนอ่ะ
หนึ่งสองสามอันนี้เอาส่วนที่สามนี้พาดไปตรงนี้ตรงกันตรงศอกเรา
เออเอา
โอเคแล้วเราก็จับเอาเอามือนี้ออกมาตรงนี้ เออ จับประมาณจับตรงนี้ด้วยหนึ่งส่วน
เอออ่ะ เอาแล้วแล้วอันนี้กูจะจับอะไรอ่ะอันนี้กูจับไอ้นี่นี่
นักเรียนพีมั่วแล้วดูดูเดี๋ยวครูสอนใหม่
เอา
จอม จึ๊บ
เออ
จึ๊บ
เออ
จึ๊บ
เออ
จึ๊บปึ๊บ
เออ
แบ่งสามส่วนหนึ่งสองสาม
เออ
โอเคหนึ่งสองสามขี้ไปเดี๋ยวมันจะพันกันโอเค เอาส่วนนี้มา
เออเออ
นี่ส่วนนี้
เออ
ตรงไหล่ไหล่ครูนี่เห็นไหม
เออ
ส่วนนี้
เออ
นี้
เออ
แล้วอีกส่วนหนึ่ง
เออ
อีกส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้
เออ
นี่เราจะได้ประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะประมาณคร่าวๆงั้นแล้วก็เราปื๊ด
เออ อ๋อ
อ่าโอเคลองนักเรียนที
เออ
แล้วก็ปึ๊ด
เออ
เอออ่ะ
อ่าลองอ่าลองลอง
โคตรได้โคตรได้
เดี๋ยว หนึ่ง สามเยี่ย
เออ
แล้วก็อย่างนี้
ใช่ครับนักเรียนพี่อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
อันนี้
อันนี้ไปพาดตรงศอกอันเนี้ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปพาดตรงศอก
อันนี้เหรอ
เออไปพาดตรงศอกนักเรียน
เดี๋ยว ต้องต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งไม้
ฟิวฟิวจะเหมือนห่มจีวรพระไหมวะ
เออคล้ายๆกันต้องให้ถ้าพระนี่หว่านแหเป็นทุกคนนะมึง
รู้ได้ไง
ก็เขาห่มจีวรไง
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวปะ
เนี่ยอ่ะยืดยืดเออตรงนี้นะแบ่งเราแบ่งเราสามส่วนนะเอานี่ผ้าตรงศอกนี่เออ ถูกต้องครับแล้วก็เอามือส่วนเนี้ยมาจับตรงนี้ให้ได้ โอเค ทำงี้งี้
แหเขาพังไหมวะ
งี้ โอเคเราไม่ได้ขี้แหก่อนไงเอาโอเค
อืมอืม
แล้วมาจับส่วนนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยส่วนนี้เอามือเนี่ยมือเนี่ยมาจับส่วนนี้ทำไงก็ได้
ทำไงก็ได้ ทำไงก็ได้กูซื้อกินดีกว่า
เยี่ย
โอเคนักเรียนที อ่ะเดี๋ยวเราครูยืนดูวิธีก่อนนะ
อืมอ่ะ
อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
นักเรียนพีต้องไปเอา
เราไม่ได้เราไม่เราไม่เราไม่ได้เราไม่เราไม่ได้
เอาลงแล้ว
เห็นไหมล่ะ เราเราเราผิดสูตร เอาอย่างนี้ถ้านักเรียนพีหาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้นักเรียนพีไม่ได้กินข้าวนะครับวันนี้
หายแล้ว มาเอาใหม่
ลองใหม่ลองใหม่
ลองใหม่
หนึ่ง สองสาม
ปลาฉลาม
ขึ้นบก
ขึ้นบก
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
เยี่ยมมึงเยี่ยมก่อนเดี๋ยวกู
มันติดไม้ไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
ลงน้ำเลยไหม
แค่บ้านให้แหมันแตกก่อนก็ได้นักเรียน
น้ำหนักเยอะซะด้วย มันมันไม่มีแรงเหวี่ยงนี่หรือไง
เออ
ต้องเปลี่ยนมุมบานแล้ว ดังคำโบราณที่เขาบอกว่า
อืม
ความพยายามอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ไอ้เหี้ยความความสำเร็จแม่งก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ่าเป็นไงนักเรียนพีได้ปลาได้อะไรบ้างเปล่า
ไม่ได้ อะไรเลยทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วงี้นักเรียนพีจะกินอะไรล่ะ นักเรียนพีวานมาอีกรอบนึงครูผู้ช่วยเหยี่ยวครูผู้ช่วยเหยี่ยวมายืนกำกับตรงนี้หน่อยครับ อีกครับครูผู้ช่วยเหยี่ยวโอเคครับยืนกำกับตรงนั้นเลยครับผม โอเคยืนกำกับดีๆนะครับ
ไอสัตว์ธรรมดากูก็ลื่นอยู่เลยไอ้เหี้ย
อ่านักเรียนพีจำสูตรได้เปล่าขั้นต้นทำไง
อ่ะ
จอมอ่าโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
โอเคแล้วแต่นักเรียนพีเลยครูไม่บอกแล้ว
คือมึงสอนถูกหรือเปล่าอยากรู้
ครูเขาก็สอน
ครูมึงสอนถูกไหมเนี่ย
เขาก็สอนกูมาแบบนี้เหมือนกัน
มึงสอนกูถูกหรือเปล่า
อ่ะโอเคอ่ะนักเรียนพี วันนี้เพื่อนนักเรียนพีก็ไม่ได้กินข้าวแล้วแหละ
หายแล้ว
โอเค เป็นไง นักเรียนพีกับครูผู้ช่วยเหยี่ยว
ยังไม่เห็นผลเลยตอนเนี้ย จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย จาน
นักเรียนตั้งใจหน่อยสิ ตั้งใจให้มากกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ว่าวงสวิงได้แล้วรอบเนี้ย
นี่นี่ นักเรียน นักเรียนตั้งใจให้มากกว่านี้หน่อยสิ เห็นไหม เอา ไอ้นักเรียนพีทำร้ายครูผู้ช่วยได้ไงอ่ะ นักเรียนพีทำร้ายครูผู้ช่วยได้ไงอ่ะครูผู้ช่วยเป็นไงบ้าง
ไม่พอใจเลย
อยากเปียกอะไรนักเรียนพีทำร้ายครูผู้ช่วยนะเนี่ยเอาเอาเอาแห่มาเดี๋ยวครูจะไปหว่านบ่อแถวตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มันไม่ไม่มันก็มีปลาเลยนักเรียนพีหว่านไม่ได้ไงเดี๋ยวครูจะไปหว่านตรงนู้นแห่มาให้ครู โอเค
ตอนนี้เรา กำลังไปหาปลา
ใช่แต่อีกบ่อหนึ่งบ่อนี่มีเยอะแน่
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนถึงที่หาปลากัน
นี่แหละที่หาปลาของเรา แม่งหายากนิดนักใช่ไหม ปลา ปลาโลเท่าไหร่
แปดห้า
วันนี้โลเท่าไหร่เอาตัวหนึ่งครับปลา
แปดสิบห้าบาทนะครับ
เอาตัวใหญ่ๆเลยอะนี่แหละที่หาปลา
นี่คือบ่อของเรา
เออง่ายๆเลย ที่เดี๋ยวจบนี่สดๆดิ้นๆด้วยนี่ โอเค ถ้าเราแล้วก็จะเฮ้ย
อันนี้แปดสิบห้าบาท
ครับ
ไปอย่างนี้เลยเนาะ
งั้นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าผมมาหาปลา ได้แล้วนี่บ่อปลาทำให้นักเรียนมันดูไม่งั้นนักเรียนมันจะไม่เชื่อเราทีนี้เราก็ต้องไปนู่นแหละไปทำกินเลย
มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว ทำไมทำไมมันมารถเก่งวะ
เออ ที่ไปมอไซค์อ่ะ
เออ อะไรครับเนี่ยไปมอไซค์แต่มารถเก่ง มึงไปมอไซค์ทำไมมึงมารถเก่งอะ
มอไซค์น้ำมันมด หว่านมาหว่านมาได้ตัวโลหนึ่งพอดี หว่านกับตลาด <laughs> แม่งตัวโคตรใหญ่ ดูดิ ดูดิ ไม่เราจะได้ไปบอกนักเรียนพีถูกไงเดี๋ยวจะหาว่าครูอะไรว่าแม่งกระจอกว่ะ แม่งอย่างงู้นอย่างนี้ ดูดินักเรียนพีมจะว่าไง
นี่ ผู้ก่อไฟ
นักเรียนพีครูไปวางที่บ่อตรงนู้นมา
โอ้
โอ้โหจาน จาน มันเกิน
ไม่งั้นเป็นอาจารย์คนไม่ได้หรอกไม่งั้นเป็นครูสอน
มันเก
ไม่งั้นิเป็นเป็นครูสอนคนไม่ได้หรอกดู
น โอ้โห
เป็นครูสอนไม่ได้
เอ๊ะ โอ้
พูดจริง
โห
ของแท้ว่ะ
ของแท้
เออไม่งั้นสอนใครไม่ได้สอนเด็กโตขึ้นมาไม่ได้ นี่ก่อไฟรอโอ้โหทำหน้าที่ที่ดีมากดู
ก่อไฟแล้ว
ของแท้ของแท้
โอ้ ที่เราก็ได้กินกันแล้วเป็นไง
จัดไปครับจาน
ไปไปไป เตรียมของหลังจากเราทำปลากันเสร็จแล้ว ก็คือเอาไส้เอาขี้ออกหมดแล้ว เราจะมาใส่ใบมะกรูด แล้วก็ทาเกลือที่จริงต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะแต่ตะไคร้มันไม่มีแต่ตะไคร้มันไม่มี เราก็เราก็เลยใส่แค่ใบมะกรูดพอ นี่เอาใส่ผักมันด้วยเฮ้ยนี่นี่นี่ใส่นี้ด้วยมันจะได้แบบปากมันเหม็นไงเราใส่นี้เดี๋ยวได้หอมหอมเออ โอเคครับ เอาทาเกลือ ดู โหเชฟเบย์
มึงนั่งก็ได้นะ
เฮ้ยพี่ โอ้โหไปกดแค่อะไรมาวะพอแล้วโอ้โหอย่างนี้ทะเลเกลือแล้ว พอแล้วเพื่อนโอ้โห
เฮ้ยโบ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 ไว้
ไม่ใช่ปลาเรามันตัวเดียว
เออพอ
โอ้โหปลาเราตัวเดียว
ไม่ต้องโบ๊ะต้องโบ๊ะให้เป็นก้อนมึงจะไปรูดอะไร
ต้องโบ๊ะนะ นะ เออเอาโอเคโอเค นี่อ่า
อีกนิดนึงนี่ไม่เป็นมหาสมุทรแล้วนะ
เออเนี่ยทะเลเกลือแล้วเนี่ย
เออเชน่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวกูเอง โบ๊ะ อืมโบ๊ะอ่าโอเคมันต้องโบ๊ะ เดี๋ยวพี่ อ่ามันต้องโบ๊ะ อ่ากลัวไม่สุก
รู้ไหมทำไมเขาถึงโบเกลือ
ทำไม
ถ้าโบบามันจะฮาไง
หลังจากที่เราเอาเกลือโป๊ะอะไรเสร็จแล้วดูโอ้โห
หาไม้ค้ำอยู่
น่ารับประทานป่ะ ไปย่าง แม่งตัวเดียวจะพอไหมวะดูทั้งสี่คน มีแผน ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เยอะกันนะพี่ปลาวันนี้
พอได้อยู่ครับ
นะโอ้ ได้เยอะตัวใหญ่เลยเนาะขอซื้อต่อขายไหมพี่อย่างงี้
โอ้ไม่ขายแล้วครับขอให้ลูกเมียผม
นะโอ้ เฮ้ยว่ะ
อ้าวพี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ปลาปลาปลามันจะกระโดดครับผมผมผมไม่ได้ตั้งใจพี่
ไม่ได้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 
อย่างนี้ไม่ได้เลย
โอ้
เออไปจริง
เอา โอเคโอเคพี่ครับไงขอบคุณมากครับ
ครับผม
ระวังไว้ดีๆนะพี่ ไม่ได้ว่ะเขามองเห็นเราอะ
บ่อย
บ่อยตำบ่อยตำทุกเช้าเลย
ก็ อืม
เนี่ยดูแล้วก็รู้เลยว่าตำคล่องขนาดนี้ ไอ้นั่นมึงตำบ่อยไหม
ไม่บ่อย
กูอยากรู้เว้ย
ว่า
เนี่ยที่กว้างๆเนี่ยก็ไม่ไปทำกันมาทำอะไรที่แคบๆวะ
กูว่าไงวะมึงมีที่แนะนำไหม
ครั้งที่แล้วก็ที่แคบ อันนี้ก็แคบ
ไปได้ได้ที่ ไปเราไปนั่งทำบนรถเปิดประทุนที่กว้างๆของเราดีกว่า
เออผมทุนอ่ะ
ฐานะอย่างเราไป
ใช่
นี่รถเปิดประทุน เออ
ไปออกหาเสียงเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนให้กำลังใจยังดีเลยว่ะ เดี๋ยวนี่เอาถ้วยมึงเดี๋ยวกูทำน้ำพริกปลาป่นน้ำน้ำพริกผงส่วนมึงทำน้ำพริกซีฟู้ดไป
ได้จัดไปครับอาจารย์
โอ้โห
เอ้ากูอยากรู้มึงเอากูมาทำไมเนี่ย
เออนั่งก็เป็นกำลังใจให้กูที
ได้แล้ว
เสร็จแล้วอะ ศึกดวลน้ำจิ้มซีฟู้ดกับจิ้มแจ่วใครจะชนะเอามาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนว่าเป็นยังไง
หวานเจี๊ยบ
ใครคนทำนี่ อ่านี่กรรมการของเรา
เป็นกรรมการ
ส่วนน้ำจิ้มจิ้มแจ่วผมขอนำเสนอนะครับผมทำเองครับ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ คุณคุณ โอเค เรามาดูกันใครจะกินก่อนมึงกินก่อนนะ
เออ
โอเค
ต้องให้เหี่ยวต้องให้เหี่ยวกินนี่เหี่ยวเป็นกรรมการดิ
กินของใครให้กูกินของมึง
เออมึงก็กินของกูกูกินของมึงไง แต่เราต้องตัดสินกันตรงๆนะ
เออ
ถือก่อนเดี๋ยว นั่นเห็นไหมพอย่างนานแห้งเกินไป
ใช่
พอย่างนาน
อืม อื
อือหือนี่อร่อย
ม ร้อนปลา แม่โคตรร้อน
นั่น เดี๋ยวผมจะ ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะครับ ผมพร้อมซดผมพร้อมซด
ตาเยิ้มเลยเชียว
ถามอร่อยไหมอร่อยแต่ปลาเผาไม่ควรกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โหแม่ง แม่งเกย์ว่ะเกย์ทับแล้วว่ะ
ปลาเผาควรกินกับน้ำพริกจิ้มแจ่ว สุดยอดที่สุด
เอา
ลอง
กรรมการ
อ่าเดี๋ยวกรรมการตัดสินเลยดีกว่า นั่นทั้งทั้งที่มีคนแบบขิงกันไปขิงมาแล้ว ซีฟู้ดก่อนเลย โอเคซีฟู้ดผ่านแล้วเดี๋ยวตัดสินทีเดียวเลยนะ
อืม
ให้กรรมการกิน
กรรมการ
เอาข้าวเปล่าไหมล่ะ
คนทำไม่หิว
โอเค
เป็นไงพอทำขายได้ไหมจากวิธีการทำแล้ว
รู้แล้ว
ทำขายได้ไหมครับ
แค่เนี้ย
เนี่ยครับ
ก็รู้แล้ว
ขายนะ
แค่เนี้ยก็รู้แล้ว
ถ้าขายนะขายได้
ขายขายอะไรขายปลา
<laughs>
ขายอะไร
ให้ตัดสินให้ยัง
อืม
อืม
ตัดสินให้ น้ำจิ้ม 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 อันนี้ครับซีฟู้ด
ครับแค่นั้นแหละคร
น้ำจิ้ม
ับ
ของแท้
น้ำจิ้มผมผิดพลาดตรงไหนครับน้ำจิ้มผมผิดพลาดตรงไหนครับ
มันมีแต่รสชาติพริกอ่ะ
หวานเค็มหวานเอ้ยเค็มนำ
เอาเดี๋ยวอีกรอบก็ได้เอา
เค็มกลางเอ้ย เค็มเค็มเค็มกลางแล้วก็เค็มตาม
เค็มครับ
คลิปหน้า
แหมมึง
จะมาทำอะไรกินหรือจะมาหาเมนูอะไรกินก็ เขียนบอกผมข้างล่างได้นะ เดี๋ยวพวกผมจะ
มาอามเบสมา
หามาให้คุณกินเองนะครับ ทำให้ดูผมขอบคุณมากครับอ่ะปิดคลิป
เออมือเลยส่ง
อันนี้อร่อยป่ะ
เบสมึงจะจิ้มตากูเลย
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้อร่อยของแท้บอกเลย
อันนี้อร่อยกว่าอาม
มึงจิ้มของกูมึงจิ้มของกูอาม
นี่เหรอเออ
มึงก็รู้อยู่แล้ว ไผ่เป็นไผ่
น้ำจิ้มโคตรอร่อยไว้เจอกันคลิปหน้า